จอมปลวกบนหลักกิโลเมตร คอหวยจับตา รอลุ้นเลขดังงวดนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน บนถนนเส้นทาง 214 สายอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ถึงอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 17 ปากทางไปบ้านขี้เหล็ก ตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตร โดยชาวบ้านแจ้งว่ามีจอมปลวกขึ้นอยู่บนหลักกิโลเมตร ขนาดไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่เคยมีชาวบ้านมาจุดธูปทำพิธีขอเลข แล้วได้เลขเด็ด ซึ่งถูกมา2งวดแล้ว ซึ่งตัวเลขบนหลักกิโล ถ้ามองจากด้านหน้าจะเห็นเป็นเลข 17 แต่ถ้ามองจากด้านขวาจะเห็นเป็นเลข 15 อยู่ด้านบน และเลข 23 อยู่ด้านล่าง และถ้ามองจากด้านซ้ายจะเห็นเป็นเลข 1 อยู่ด้านบน เลข 13 อยู่ด้านล่าง ซึ่งก็คาดว่างานนี้น่าจะได้เฮกันอีกสักงวดแน่ โดยเฉพาะเลข 23 ซึ่งถือว่าเป็นเลขดังในงวดนี้ด้วย